สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบในการเลี้ยงไก่ พม่าสายพันธุ์ม้าล่อทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องไก่ พม่าสายพันธุ์ม้าล่อกันนะครับ ว่าทำไมสายพันธุ์นี้ หรือว่าสายพันธุ์ม้าล่อนี้มีเสน่ห์ตรงไหน จนใครๆหรือหลายๆท่าน ตกหลุมรักและชื่นชอบในสายพันธุ์พม่าม้าล่อกันนะครับผม ก่อนที่จะไป พูดคุยกันถึงเรื่อง ไก่สายพันธุ์พม่า พี่น้องๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ยังไม่ได้กด ไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักคนเลี้ยงไก่ของเราด้วยนะครับผม ม้าล่อคืออะไรพี่ๆน้องๆหลายท่านก็คงจะ รู้กันมาบ้างแล้วนะครับผม มีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาใน คลิปที่ผ่านมาว่า ด้วยนิยามคำว่าม้าล่อ ได้ดีและถูกใจผมมากครับขอบคุณ มากครับที่ ให้ผมมีความรู้เรื่องม้าล่อขึ้นอีก มากมายเลยนะครับผมเพื่อที่จะนำไปพัฒนา ต่อยอดสายพันธุ์ พม่าม้าล่อ ต่อไปนะครับผม ม้าล่อคือไก่ม้าล่อ คือไก่ที่ไม่ใช่ ใช้แรงปะทะเวลาเจอคู่ต่อสู้นะครับจะเป็นไก่ที่ วิ่งล่อหลอกให้คู่ต่อสู้วิ่งตาม เพื่อที่จะเข้าทางหรือเข้าจังหวะของตัวมันเองนะครับผม สายพันธุ์ม้าล่อนี้ก็จะมีหลายแบบ มีล่อสั้นล่อยาวและสั้นสลับยาวหรือว่า เป็นล่อรำวงนะครับผม ม้าล่อก็คือไก่พม่าที่มีชั้นเชิง ถอยห่างไม่เข้าปะทะ วิ่งล่อคู่ต่อสู้ พอที่จะมีจังหวะก็จะเข้าทำ เร็วนะครับแรงนะครับจนคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำเลยนะครับผมสำหรับ สายพันธุ์พม่าม้าล่อ จุดเด่นของสายพันธุ์ม้าล่อนี้ อย่างแรกก็คือลีลานะครับสายพันธุ์นี้เป็น สายพันธุ์ที่มีลีลาความพลิ้วไหวนะครับเหมือน นักมวยสาย footwork นะครับ วิ่งวนห่างเชิงล่อให้เชิง ไล่นะครับเพื่อ ให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะ ปั๊บก็จะเข้าสวนทันทีแบบหนักๆแม่นๆเลยนะครับสำหรับ สายพันธุ์ม้าล่อที่ ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่ยอมให้เสียจังหวะนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำเมื่อไหร่ก็จะ เข้า ทำทันทีนะครับผม อย่างที่สองของ สายพันธุ์ม้าล่อนี้ก็คือความฉลาดนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่อ่านเกมคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ ไม่เข้าประชิด ให้เสียเปรียบเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ มักจะเอา ตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ครับ ไก่พม่าสายพันธุ์นี้มีครบเครื่องจริงๆนะครับ สาเหตุว่าทำไมเราถึงชอบสายพันธุ์ม้าล่อนี้นะครับ ม้าล่อบางตัวก็ไม่ใช่แค่ชนะคู่ต่อสู้นะครับ แต่มันชนะด้วยลีลา มันเหมือนเราชอบนักมวยที่ชนะด้วยฝีมือไม่ใช่แค่พละกำลังนะครับ ม้าล่อดีๆสักตัวหนึ่ง อย่างที่พี่ท่านหนึ่งที่คอมเมนต์มาใต้คลิป ที่ลงก่อนหน้าไว้นี้ว่าม้าล่อดีๆเวลาที่คู่ต่อสู้เข้าปีกกดคอก็สามารถหนีปีกหนีคอได้นะครับ ขยับปีกหรือว่าเปิดปีกวิ่งล่อ เวลาโดนกดคอขี่คอก็สามารถก้มหัวหรือถอดหัว ซ้ายขวาดึงหัวกลับขึ้นมา ขึ้นมาจิกตีคู่ต่อสู้แบบเนียนตา ก็ทำให้ดูแล้วเนียนตานะครับ แม้เชิงจะพยายามเข้าเร็วสักเท่าไหร่มันก็จะล่อขยับนิดหน่อย ก็ทำให้เชิงเสียจังหวะไม่สามารถเข้ามาถึงตัวได้ง่ายๆนะครับ นี่แหละคือเสน่ห์ของไก่สายพันธุ์พม่าม้าล่อนะครับ ที่ทำให้ผมและพี่ๆน้องๆหลายๆคนชื่นชอบ ก็เพราะว่าลีลาและความฉลาดของไก่สายพันธุ์นี้นะครับผมที่ไม่ใช้พละกำลังอย่างเดียวที่จะปะทะคู่ต่อสู้นะครับ ใช้ความฉลาดและลีลาของตัวเองเข้ามาปะทะคู่ต่อสู้เพื่อได้ชัยชนะนะครับผมสำหรับสายพันธุ์ม้าล่อนะครับผม สรุปก็คือสายพันธุ์พม่าม้าล่อมีเสน่ห์ตรงที่ลีลาความฉลาดความพลิ้วไหวนะครับ มีชั้นเชิงเวลาที่ลงสนามดูแล้วสนุก เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ให้สีสันกับสนามให้มีผู้ชมผู้ดูได้ลุ้นกันนะครับผมสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ นี่ก็คือเสน่ห์ของสายพันธุ์พม่าม้าล่อนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบในการเลี้ยงไก่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ